สวัสดีต้นเดือนพฤศจิกายนครับเพื่อนๆวันศุกร์ที่หนึ่งนะครับ อี พี ที่หนึ่งสองเจ็ดห้าเนี่ยผมเคยทำเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อทุ่มนะครับที่เป็นอขาดหน้าไปแล้วนะครับ และต่อมานะครับก็เคยทำเหรียญ คุ้มภัยชายแดนใต้ที่เป็นรุ่นสามที่ออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาแล้วนะครับ แล้วก็เคยทำกระไหลเงินกระไหลทองนะครับที่เป็นรุ่นสร้างมณฑปรูปเหมือนปีห้าสิบเหมือนกันมาแล้วเหมือนกันนะครับใน อี พี ที่หนึ่งสองเก้าเก้า คุ้มภัยชายแดนใต้นี่หนึ่งสองเก้าศูนย์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมได้เหรียญทองแดงที่เป็นปีห้าสิบรุ่นสร้างมณฑปนะครับที่สร้างโดยคณะกลุ่มคนที่สร้างรุ่นหนึ่งแล้วก็ใช้พิธีการเสกสองอุโบสถเหมือนกับรุ่นหนึ่งเลยนะครับแต่ยันด้านหลังเนี่ยจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ เมื่อเจ็ดมีนานะที่ท่านรองผู้การกับลูกน้อง สามสี่ คนเนี่ยประสบ กับเหตุนะครับ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อทุ่มที่ได้รับจากเจ้าวาดวัดคอกช้างติดตัวเนี่ยทำให้รอดปลอดภัยมาได้นะครับทำให้เหรียญรุ่นแรกที่สร้างแค่รวมๆทุกเนื้อเนี่ยประมาณหมื่นเหรียญกว่าๆเนี่ยนะครับหายากมากนะครับก็เลยมีรุ่นสองขึ้นมารุ่นสองเนี่ยก็จะเหมือนรุ่นนี้แต่ตอกเลขสองด้านหลังนะครับ ต่อมาก็มีการสร้างเหรียญคุ้มภัยชายแดนใต้ในอีก ห้าหมื่น เหรียญนะครับ หลังจากนั้นผู้สร้างรุ่นหนึ่งนะครับก็เลยได้สร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับก็คือทำทุกอย่างนะครับเหมือนกับ รุ่นหนึ่งเลยนะครับแต่ยันด้านหลังเนี่ยจะใส่เพิ่มมาอีกสองตัวเพื่อให้แยกกันได้แตกต่างนะครับเวลาเก็บสะสมจะได้ไม่สับสนนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูยันด้านหลังกันนะครับนี่รุ่นหนึ่งออกขาดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวดูรุ่นหนึ่งก่อนละกันนะครับ อ่ารุ่นหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นอขาดหน้าแล้วอขาดหลังก็ประมาณ แปดพัน เหรียญอขาดหน้าเนี่ย สองพัน กว่าเหรียญเท่านั้นนะครับน้อยมากนะ ก็เลย มีความต้องการสูงนะครับ ส่วนคุ้มภัยชายแดนใต้เนี่ยจะมีจำนวนพอสมควรนะครับก็คือ ห้าหมื่น เหรียญนะครับยันด้านหลังก็จะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นรุ่นคุ้มภัยชายแดนใต้อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะฮะนี่คือรุ่นสี่นะ ก็คือเป็นสร้างมณฑปรูปเหมือนนะครับก็คือกลุ่มคณะ ที่จะสร้างรุ่นหนึ่งได้มาทำใหม่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเหรียญนี้นะครับ เนี่ยนะฮะก็คือเนี่ยนะครับด้านบนจะเขียนว่าสร้างมณฑปรูปเหมือนนะ ออกในปีห้าสิบนะครับเพราะว่าเหตุการณ์เกิดปีห้าสิบแล้วความต้องการเยอะนะครับ สามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยอยากได้หลวงพ่อทุ่มพกติดตัวกันมากนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของรุ่นหนึ่งกับ รุ่นสี่นะครับเห็นไหมฮะยันด้านหลังก็จะเหมือนกันเพิ่มตัวอักษรของยันมานิดนึงนะครับ เนี่ยนะฮะอันนี้รุ่นแรกนะครับจะเขียนว่าสร้างหอระฆังนะครับ ในปีสามแปดนะครับ ส่วนอันเนี้ยจะเป็นรุ่นสร้างมณฑปรูปเหมือนนะครับ ยันตัวนี้นะครับยันใบพัดตัวนี้ก็จะย่อลงมานิด แล้วก็เพิ่มยันแถวเนี้ยขึ้นมาซ้ายขวานะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะให้เห็นความแตกต่างนะครับ ก็เลยแกะรุ่นหนึ่งมาให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวดูรุ่นคุ้มภัยชายแดนใต้ด้วยเลยก็ได้นะครับ อ่า ส่วนคุ้มภัยชายแดนใต้เนี่ย ยันก็จะเหมือนรุ่นหนึ่งเห็นไหมฮะ แต่ว่า ข้อความก็จะเขียนว่าเนี่ยนะคุ้มภัยชายแดนใต้ตรงนี้ก็จะเป็นหอระฆังนะครับ จะต่างกันนะ ก็จะแยกได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ ดูจากด้านหลังเอานะครับเนี่ยนะฮะสามรุ่นที่ไม่เหมือนกันเนี่ยนะฮะสร้างมณฑปคุ้มภัยชายแดนใต้แล้วก็สร้างหอระฆังรุ่นหนึ่งรุ่นสามรุ่นสี่นะครับ อันนี้ปีห้าสิบทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาลงในรายละเอียดของรุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับ เกริ่นสักนิดนะครับ เพื่อความ ใช้ในการศึกษานะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ก็คือเป็นเหรียญหลวงพ่อทุ่มอุปธัมโมนะครับ อุปทุมโมนะครับ วัดสุปสาตารามหรือวัดควนสามโพนะครับเนี่ยนะฮะ สร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ พุทธาภิเษกสองอุโบสถนะครับ ใช้คณะคนผู้สร้างนี่ก็คือคณะที่สร้างรุ่นแรกเลยนะครับ ปลุกเสกครั้งแรกเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ปลุกเสกที่อุโบสถวัดนางลาดนะครับ โดยเกจิสายเขาอ้อนะครับ แล้วมาวาระที่สองเนี่ยก็ปลุกเสกที่อุโบสถวัดควนสามโพเลยนะครับ เมื่อวันอังคารที่ ห้า มิถุนายน สองห้าห้าศูนย์ นะครับ เหรียญค่อนข้างมีความสวยงามนะครับ เพราะสร้างจาก กลุ่มที่สร้างรุ่นหนึ่งนะครับเนี่ยนะฮะ แต่ฟอนต์ตรงนี้จะทันสมัยขึ้นมาหน่อยนะฮะเขียนว่าหลวงพ่อทุ่มอุปทุมโมนะครับ เหรียญนี้ก็ยังค่อนข้างสวยผิวรุ้งๆอยู่นะครับ อ่าส่วนด้านหลังก็จะมีข้อความเขียนว่ารุ่นสร้างมณฑป รูปเหมือนนะครับ ยันใบพัดเหมือนเดิมเพิ่มยันสองตัวนี้ที่ได้มาจากท่านขุนพันธ์นะครับ อ่าแล้วก็มียันตัวนี้นะ แต่เขียนว่าวัดสุภศาสตารามพัทลุงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลงกล้องกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อน อ่าเริ่มจากหน้าหลวงพ่อก่อนก็ได้นะครับ ไม่ชัด อ่าเนี่ยนะครับ เม็ดตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ไหลผมนะครับ เป็นเส้นคมๆเลยนะครับ แกะบล็อกได้สวยนะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะ อ่าเดี๋ยวไปดูข้อความนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อ ทุ่มนะครับ เห็นไหมฮะการแกะบล็อกจะเป็นแบบทันสมัยละนะฮะ อุป นะฮะปะทุมโมนะฮะ อ่า เส้นเสี้ยนพื้นผิวตึงๆแบบนี้เลยนะครับ ปั๊มออกมาได้ดีนะฮะ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาจะหมดสก่อนนี่นะครับ รุ่น สร้างมณฑปนะฮะ รูปเหมือนนะครับนี่ยันใบพัดนะฮะเห็นไหมผิวลุงลุงยังเกาะเต็มอยู่เลยนะ เนี่ยนะครับ ก็เขียนว่าวัดศุภศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นชื่อชื่อ ทางการของวัดควนสามโพนะครับ ศุภศาสตรารามนะครับ พัทลุงนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับยันสองตัวนี้นะที่เพิ่มขึ้นมาซ้ายขวานะครับ ตัวยันใบพัดก็จะย่อลงไปหน่อยหนึ่งนะ โอเค หูเจาะก็ประมาณนี้นะครับ ปิ้นๆตั้งๆนะ ขอบเหรียญนะครับ นี่ ก็มีการฉีกอยู่บ้างนะครับ เนี่ยนะฮะ ไม่ตัดขาดทั้งหมดลงไป ทันทีนะครับ เห็นไหมฮะ มีฉีกอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยนะครับ โอเค ด้านนี้นะครับ อ่า เนี่ยนะครับ เหมือนกันนะ ก็ไม่ถึงครึ่งนะครับที่หักนะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ทั้งสองด้านเลยนะ ก็ยังไม่ตัดขาดทีเดียวยังมีความหักๆอยู่นะ โอเคครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองซูมแล้วกันนะ อ่า เนี่ยนะฮะ ลองหามาใช้ดูนะครับ ติดตัวได้นะครับ เนี่ยนะครับ นะฮะ ใช้แทนเหรียญรุ่นหนึ่งได้เลยนะ ราคาจับต้องได้นะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลากันไปด้วยเหรียญพ่อทุ่มรุ่นสี่รุ่นนี้นะครับ สร้างมณฑปรูปเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่คณะรุ่นหนึ่งสร้างนะครับ พิธีอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ